ไป คุณกิตติ คุณนะครับ <laughs> แนะนำให้หายปวดหลังหน่อยได้ไหมครับ ปวดหลังหลังปวด น้ำยอกน้ำบ่งดีไหมเนี่ย ถ้าเป็นเด็กๆนะ หันหลังเข้าหากัน นะแล้วก็ ก้มฝั่งหนึ่งก้นนะ แลกเปลี่ยนกัน แค่นี้เองนะเด็กๆประถม มัธยมต้นนี้นะทำไป แต่เมื่อเวลาเล่นอะไรต่างๆนะมาไปหาเขาบอก อย่าแบกของหนักสิ อย่าก้มนั่งนานนักทำนองนั้นนะครับ เสร็จแล้วก็กินเคมีไปก็คลายไปหน่อยหนึ่ง ผมเชื่อว่าคงจะลุยมาเยอะแล้วตรงนั้นนะครับ มาที่นี่หาลุง ไม่กินไม่ทานไม่ฉีดจะหายได้ไงวะเนี่ยลองดูไม่ลองไม่ได้ไม่ลองไม่รู้นะครับ โอเคนะเริ่มต้นครับ ชัยโย อย่างนี้ท่านี้ให้ได้ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงฟังให้ดีนะ ก้มเงยแงนนี่เกรงคอไปอย่างเงี้ยนั่นเกรงไว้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 ยืดยืดเหมือนกับเบ่งกล้ามนะฮะนี่สาวอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็โยกตัวบิดตัวซ้ายขวาขวาซ้ายเล่นระบำรำฟ้อนเลยทีนี้ตึงตังตึงตังตึงนะ เสร็จแล้วก็ก้มให้สุดเลย ก้มแบบดำนา ยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ กระโดดเหยงเหยงหย่อยๆสรุปทำให้เหงื่อออกครับท่าน แล้วมันก็จะหายปวดหลังปวดเอวเอ้ยเหลือเชื่อและมหัศจรรย์พันลึกมาก ต้องทำพร้อมๆกับฟังเสียงดีๆนะครับ ดีไหม สบายไหม ถ้าไม่ได้ทำก็ยอมนะลุงก็ยอมนะเอา ถ้าทำตามคำบอก รองรับและรับรองได้เลยผลเกินกว่า 80% แน่ๆครับ ทำเดี๋ยวนี้รู้เดี๋ยวนี้เชิญต่อครับ ฟังหลายๆรอบทำหลายๆรอบเช้ากลางวันเย็น แล้วจะรู้ว่าเฮ้ยทำตามลุงหงอกแค่นี้ มันทำไมจึง ตอบโจทย์ได้ดีจังเลยประมาณนั้น โอเคนะ ยินดีด้วยครับได้ความประกันอย่าลืมพิมพ์มาบอกลุงหน่อยนะจ๊ะจบข่าวครับผม